สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำที่ 5 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 นะ 10 11 13 14 16 19 40 41 42 43 46 ตามก็ 30 31 34 36 39 เด้อ 6 ก็ 60 61 62 64 66 69 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ มันมีเบิ้ลเด้อ 11 44 66 จับคู่ก็ 14 41 13 31 16 61 36 63 34 43 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนลาวสามัคคีวีก็ดูจากสามัคคีก็แล้วกันเนาะ เลขมันมาตัวเดียวกัน โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ